บทที่ 25 โอกาส มันเป็นกิเลนที่มาถึงมันอาจจะสัมผัสได้ถึงออร่าของหูจีจิวและรีบมาจากผืนแผ่นดินหลังฝั่งทะเลเพื่อพบเธอ กิลินคุกเข่าลงบนพื้นและส่ายหัวไปที่หูจิวจิวความสุขของมันเห็นได้ชัด ในอีกด้านหนึ่งซาโอยางและลี่อยู่อังกิงกำลังเล่นอยู่บนผิวน้ำของทะเลสาบแม้ว่าซาโอยางจะเป็นนักศิลปะการต่อสู้ระดับ 6 แต่เธอยังคงแกว่งไปมาบนผิวน้ำของทะเลสาบและเกือบจะตกลงไป ลี่อยู่อังกิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับท่าทางไร้เดียงสาที่มีเสน่ห์ของซาโอยางเมื่อเขาออกจากวังซาโอยังดูเหมือนเธออายุเพียง7หรือ8ขวบอย่างไรก็ตามเธอไม่ได้ไร้เดียงสาและไร้เดียงสาอีกต่อไปในขณะนี้เธอสามารถคลายความกังวลต่อหน้าเขาได้เขาจะปล่อยให้เธอเล่นไปรอบๆพี่ชายคุณไม่รู้ว่าพ่อโกรธแค่ไหนเมื่อเขาไม่เห็นคุณครั้งก่อนยิ่งกว่านั้นภายหลังฉันมักโกรธเขาแต่เขาไม่กล้าโกรธฉันรู้สึกดีจริงดีจริงที่เห็นเขาเป็นแบบนั้นในขณะนี้ซาโอยังกำลังยิ้มอย่างมีความสุขมากแม้ว่าสิ่งนี้จะดูไม่เหมาะสมแต่เมื่อเธอคิดถึงสิ่งที่พ่อของเธอทำกับเธอเธอก็รู้สึกมีความสุขมาก ลี่อยู่อังกิงยิ้มเช่นกันนอกจากนี้เขายังชอบความรู้สึกที่ไม่สามารถทำอะไรฉันได้แม้ว่าจะไม่ชอบฉันก็ตาม นอกจากนี้นอกเหนือจากการเป็นพ่อของพวกเขาแล้วหลี่ฮวนจุนยังเป็นจักรพรรดิแห่งอาณาจักรเหนืออีกด้วยอย่างไรก็ตามเขาสามารถบรรลุสิ่งที่เขามีในวันนี้ได้เพราะเขาคิดถึงประเทศสูงเกินไปมิฉะนั้นเขาคงไม่ลงเอยด้วยสถานการณ์ที่น่าอึดอัดเช่นนี้ เขานำมาเองเขาสมควรได้รับมันเขาดูไม่เหมือนพ่อดังนั้นเขาจึงต้องเตรียมใจว่าลูกๆของเขาจะไม่เคารพเขาและกตัญญูต่อเขายิ่งกว่านั้นราชวงศ์ไม่เคยเป็นที่รักดังนั้นอย่าคาดหวังอะไรใช่ฉันเข้าใจแล้วใช่แล้วฉันจะไปที่สำนักงานใหญ่ของวินทันเดอร์เซกในไข่ยวนเคาน์ตี้หลังปีใหม่นอกจากนี้ยังมีบางนิกายในอาณาจักรทางเหนือฉันต้องสอนบทเรียนที่ดีให้พวกเขาฉันเกรงว่าฉันจะไม่มีเวลามารบกวนคุณในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าซาโอยังยอมรับคำสั่งและไปจัดการกับนิกายของอาณาจักรเหนือคนเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ในความมืดแต่เมื่อพวกเขาพบว่ารากฐานของอาณาจักรทางเหนือไม่มั่นคงพวกเขาก็จะเป็นคนแรกที่กระโดดออกมา ตัวอย่างเช่นบลัดเฟลมเซกเป็นผู้นำระวังพวกเขาอาจมีหมาเตียวเซนด้วยลี่ยูอังกิงสั่งสอนซาโอยังหลังจากที่พวกเขาเล่นในทะเลสาบเสร็จแล้วเขาก็หยิบยา Wall Breaker Pill ระดับกลางจำนวนหนึ่งออกมาและส่งให้ซาโอยางความแตกต่างระหว่างนักศิลปะการต่อสู้ระดับ6และระดับ7นั้นมากเกินไปนักศิลปะการต่อสู้ระดับ7คือนักศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงคุณจะปลอดภัยขึ้นแม้ว่าซาโอยางจะนำหูจีจิวไปกวาดล้างนิกายเหล่านั้นแต่ใครจะรู้ว่าจะมีความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่หรือเซนหมาเตียวซ่อนอยู่ภายในท้ายที่สุดแล้วอาณาจักรทางเหนือนั้นใหญ่เกินไปลี่อยู่อังกิงผู้ระมัดระวังโดยธรรมชาติหวังว่าซาโอยางสบายดี ซาโอยางมองไปที่พี่ชายใหญ่ของเธอด้วยดวงตาสีแดงและพยักหน้าอย่างหนักจากนั้นเธอก็อยู่ในหุบเขารกร้างอยู่ช่วงหนึ่งจนกระทั่งเมืองอิมพีเรียลเร่งเร้าให้เธอกลับไปที่พระราชวังอิมพีเรียลโดยเร็วที่สุด นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับลี่หวนจุนเนื่องจากซาโอยางต้องการเป็นมกุฎราชกุมารีราชสำนักแรกของปีใหม่และการเซ่นไหว้ปีใหม่ของอาณาจักรทางเหนือจะไม่มีเจ้าหญิงซาโอยางได้อย่างไร ดังนั้นเมื่อเจ้าหญิงซาโอยางกลับมาที่พระราชวังลี่หวนจุนจึงโกรธมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาคิดว่าเขาไม่สามารถมองเห็นลี่อยู่อังกิงได้อย่างไรแม้ว่าจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารไม่กี่วันก็ตาม ครั้งนี้ซาโอยางอยู่ในหุบเขาเป็นเวลาครึ่งเดือนนอกจากนี้ตามรายงานลับจากนายพลกองทหารรักษาการลี่อยู่อังกิงอยู่ในหุบเขาตลอดเวลาแม้แต่กับซาโอยางเพื่อล่าสัตว์แอร์และเล่นรอบๆลี่หวนจุนทั้งอิจฉาและโกรธลี่อยู่อังกิงลำเอียงเกินไปดังนั้นลี่หวนจุนจึงต้องการใช้ข้ออ้างในการเลื่อนเวลาเจ้าหญิงซาโอยางกลับสู่ถิ่นทุรกันดารเพื่อเป็นข้ออ้างในการลงโทษเธอเล็กน้อยและต้องการพยายามควบคุมตัวเองอย่างไรก็ตามเขาตกใจเมื่อพบว่าองค์หญิงเจ้าหยางที่กลับมาจากถิ่นทุรกันดารได้ก้าวไปสู่นักศิลปะการต่อสู้ระดับ7แล้ว และองค์หญิงเจ้าหยางก็มีอายุเพียง16ปีในปีนี้ นักสู้ระดับ7อายุ16ปีความเร็วของความก้าวหน้านี้อาจกล่าวได้ว่าเร็วที่สุดในอาณาจักรทางตอนเหนือมีเพียงบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเท่านั้นที่สามารถเปรียบเทียบได้กับความเร็วของความก้าวหน้านี้ สมาชิกที่เหลือของราชวงศ์อาณาจักรเหนือไม่มีอัจฉริยะที่ฝึกฝนเช่นเจ้าหญิงซาโอยางมานานกว่า100 ปีดังนั้นแม้ว่าหลี่ฮวนจุนต้องการใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างในการลงโทษเจ้าหญิงเจ้าหยางเขาก็ตระหนักดีว่ามันไร้ประโยชน์ องค์หญิงเจ้าหยางผู้นี้เป็นความหวังของอาณาจักรทางเหนือทั้งหมดใครจะกล้าลงโทษเธอในเวลานี้ เขาจงใจต่อต้านทุกคนไม่ใช่เหรอลี่หวนจุนกลัวที่สุดที่จะไม่สามารถชนะใจผู้คนได้ดังนั้นเขาจึงได้แต่คิดในใจแต่ไม่กล้าพูดออกมาดังๆลี่หวนจุนรู้สึกว่าเขาเป็นจักรพรรดิที่ไร้ประโยชน์เมื่อไม่มีใครอยู่เขาทำไม่ได้ดั่งใจเขาต้องยิ้มให้กับมกุฎราชกุมารที่พิการแม้ว่าเขาจะถูกเพิกเฉยก็ตามเขาต้องการที่จะลงโทษซาโอยางแต่เขาไม่กล้าที่จะกระทำการโดยประมาทเพราะกลัวว่าจะเกิดความโกรธแค้นของประชาชนและทำให้ประเทศไม่มั่นคง องค์หญิงเจ้าหยางไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนนี้เธอได้ก้าวไปสู่นักศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงขั้นที่7แล้วเธอจำสิ่งที่พี่ชายของเธอบอกเธอได้เธอใช้ยามากเกินไปแม้ว่าความก้าวหน้าของเธอจะเร็วมากแต่เธอก็ขาดประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริงรากฐานของเธอในเทคนิค Black Phoenix Spirit ไม่มั่นคงและเธอจำเป็นต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่างต่อเนื่องในการต่อสู้จริง ดังนั้นองค์หญิงซาโอยางจึงไม่ได้พักผ่อนในเมืองอิมพีเรียลและไปล้อมกลุ่มกบฏของวินทันเดอร์เซกทันที เมื่อเธอไปที่สำนักงานใหญ่ของวินทันเดอร์เซกในไข่ยวนเคาน์ตี้เธอพบว่าไข่ยวนเคาน์ตี้อยู่ไม่ไกลจากภูเขาชาโอยางที่นี่มีพายุทรายรุนแรงแห้งแล้งมากและดูรกร้าง ซาโอยังจำได้ว่าเมื่อบลัดเฟลมเซกท้าทายอิมพีเรียลซิตี้พ่อของเธอได้จัดให้เธอขึ้นไปที่ภูเขาชาโอยังถ้าไม่ใช่เพราะพี่ชายของเธอเธออาจมาอยู่ในที่ที่แห้งแล้งและรกร้างแห่งนี้แล้วเมื่อเธอคิดเกี่ยวกับมันมันรู้สึกเหมือนความฝัน สาวอย่างวางแผนที่จะนำหูจีจิวและเรียกเก็บเงินหลังจากพบสำนักงานใหญ่ของวินทันเดอร์เซกจากนั้นนางจะให้กองทหารของราชสำนักมาล้อมพวกเขาและสังหารผู้ที่หลบหนีโดยเฉพาะ หลังจากซาโอยางจากไปลี่อยู่อังกิงยังคงฝึกฝนอย่างเงียบๆในหุบเขาเล็กๆวิชาดาบฟ้าใสกำลังจะถึงระดับปรมาจารย์ในไม่ช้าและวิชาหลบหนีทรายก็เริ่มถึงระดับความชำนาญแล้วเทคนิคการหลบหนีนี้เกี่ยวกับความเร็วเมื่อลี่อยู่อังกิงใช้เทคนิคการหลบหนีนี้ความเร็วของเขาก็รวดเร็วมากราวกับแสงวาบ fee.com อย่างไรก็ตามเขาก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอแม้ว่าความเร็วของเขาจะเทียบได้กับหมาเตียวเซนแต่ก็ยังช้าเกินไปสำหรับเขาที่จะไล่ตามหมาเตียวเซนเขาต้องไปถึงระดับปรมาจารย์ หลี่หยวนชิงได้บ่มเพาะศิลปะการยักย้ายมากที่สุดและทะลุไปถึงระดับสูงสุดที่5แล้วดังนั้นแม้ว่าหูจีจิวจะทรงพลังมากแต่เธอก็ยังไม่สามารถหลบหนีการควบคุมของเมล็ดปีศาจภายในได้1 เดือนหลังจากการจากไปของซาโอยางลี่อยู่อังกิงซึ่งได้กินยาเสริมพลังระดับกลางแล้วยังคงบ่มเพาะที่ริมทะเลสาบเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันคลื่นเมฆดำเคลื่อนเข้ามาใกล้ทะเลสาบและท้องฟ้าก็มืดลงทันทีสิ่งนี้ทำให้ทหารและพลเรือนในค่ายหวาดกลัวอย่างมากพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะเดียวกันกระบี่ฟ้าใสบนร่างของหลี่หยวนชิงก็พุ่งออกไปและบินเข้าไปในเมฆมืดการนัดหยุดงานเป็นเหมือนโอกาสที่ทำให้เมฆดำทะมึนเข้าหาหลี่หยวนชิงลี่อยู่อังกิงลุกขึ้นยืนทันทีบทที่26ความก้าวหน้าที่นี่เขากำลังจะทะลุทะลวงโอกาสมาถึงแล้วลี่อยู่อังกิงไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใดเขารอวันนี้มานานแล้วเขาระมัดระวังอยู่เสมอและสั่งสมประสบการณ์วันแล้ววันเล่าในถิ่นทุรกันดาร จนวันนี้ก็ฝ่าฟันมาได้ในที่สุดจากนักศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงสุดระดับ9ไปจนถึงหมาเตียวเซนแม้ว่าจะเป็นเพียงขั้นตอนนี้แต่ลี่อยู่อังกิงผู้ระมัดระวังก็สะสมมาทั้งหมดนี้เขาควบคุมขอบเขตการเพาะปลูกของเขาเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง และเมื่อน้ำเต็มก็จะล้นออกมาตามธรรมชาติวันนี้เป็นวันที่น้ำเต็มดังนั้นลี่อยู่อังกิงซึ่งยืนอยู่ริมทะเลสาบจึงเฝ้าดูดาบฟ้าใสของเขาไร่รำท่ามกลางหมู่เมฆบนท้องฟ้าเขายื่นมือออกไปและดาบฟ้าใสก็ถูกเขาจับไว้แน่นลี่อยู่อังกิงถือดาบฟ้าใสไว้ในมือร่างกายของเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับดาบในขณะที่เขาฟันไปที่เมฆมืดเมฆดำหนาทึบที่ปกคลุมดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ถูกแยกออกจากกันโดยดาบฟ้าใสในพริบตาสำหรับทะเลสาบเคลียร์วอเตอร์เนื่องจากพลังงานดาบของดาบฟ้าใสมีหุบเหวขนาดใหญ่ในทะเลสาบ หุบเขานั้นกว้างมากและน้ำในทะเลสาบที่ไหลบ่าก็ไหลลงสู่หุบเขาน้ำกระเซ็นกระจายไปทั่วกลายเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่ไหลลงมา มีน้ำตกเพิ่มเติมที่ปลายน้ำของทะเลสาบเคลียร์วอเตอร์ พลังของการโจมตีด้วยดาบเดียวจากหมาเดียวเซนนั้นน่ากลัวมากในขณะนี้เมฆดำที่ปกคลุมท้องฟ้าแต่เดิมและดวงอาทิตย์ได้กระจายออกไป เผยให้เห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า ในทางกลับกันลี่อยู่อังกิงยืนอยู่ริมทะเลสาบด้วยจิตวิญญาณที่สูงส่งรัศมีของเขาสูงขึ้นอีกครั้ง เดิมทีนิสัยของเขานั้นพิเศษและสง่างามเหมือนอมตะตอนนี้ใบหน้าของเขาหล่อเหลายิ่งขึ้นที่สำคัญคือเขายังดูเด็กมากดูเหมือนว่าเขาอายุไม่ถึง20ด้วยซ้ำ หลังจากเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ในถิ่นทุรกันดารค่ายทหารก็กำลังตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นกันฟรีแอป อย่างไรก็ตามเมฆดำทะมึนเข้ามาและจากไปอย่างกระทันหันผู้ที่เคยประสบเหตุการณ์นี้ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาสามารถถือว่าเป็นบทสนทนาที่อยากรู้อยากเห็นและน่าสนใจเท่านั้น มีเพียงแวงหุ่นและสางขอนที่เฝ้าหุบเขาเท่านั้นที่รู้สึกได้ลางๆว่าปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้าดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับองค์รัชทายาทในหุบเขา อย่างไรก็ตามไม่มีใครพูดอะไรเลย ประสบการณ์ของพวกเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบอกว่าพวกเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆหากพวกเขายึดมั่นในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพวกเขาไม่เห็นหรือว่าพระองค์ไม่ตำหนิมกุฎราชกุมารแม้ถูกปฏิเสธฟรี EVL สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ฉากบนท้องฟ้าเหนือถิ่นทุรกันดารไม่เพียงแต่แปลกตาสำหรับผู้คนในค่ายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสัตว์ร้ายในดินแดนห่างไกลจากถิ่นทุรกันดารด้วยทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดลงทันใดและแรงกดดันมหาศาลในอากาศทำให้สัตว์ร้ายเหล่านี้ตัวสั่น พวกมันไวกว่านักศิลปะการต่อสู้ของมนุษย์ บนยอดเขาที่สูงที่สุดในพื้นที่ห่างไกล กิเลนกำลังมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้านหลังมีสัตว์ร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนที่ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดฉากนั้นวุ่นวาย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในท้องฟ้า สัตว์ร้ายเหล่านี้จะซ่อนตัวอยู่ข้างหลังผู้แข็งแกร่ง โดยต้องการได้รับความคุ้มครองจากผู้ที่แข็งแกร่งตัวอย่างเช่น กิเลนของราชาอสูรร้อยอสูร เดิมทีกิลินนั้นกังวลมากเมื่อปรากฏการณ์ดังกล่าวลงมาจากท้องฟ้า บางครั้งมันก็ทำลายล้างเผ่าพันธุ์หรือเผ่าพันธุ์ของมันเองนับไม่ถ้วนและถึงเวลาแล้วที่ราชาอย่างพวกเขาจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนและรับสมัครลูกน้อง หากพวกเขาสามารถปกป้องชีวิตลูกน้องได้ ชื่อเสียงของพวกเขาย่อมเพิ่มขึ้นเป็นธรรมดาจำนวนสัตว์ร้ายที่ติดตามเขาก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามมีโอกาสและความเสี่ยงอยู่ร่วมกันหากไม่ระวัง จิตวิญญาณของมันอาจจะถูกทำลายด้วยพลังแห่งสวรรค์ไม่ต้องพูดถึงการปกป้องลูกน้อง มันอาจจะรักษาชีวิตไว้ไม่ได้ด้วยซ้ำ ดังนั้นเมื่อปรากฏการณ์บนท้องฟ้าจึงเกิดความโกลาหลขึ้นในถิ่นทุรกันดารหัวหน้าสัตว์ร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มหลบหนีเพื่อค้นหาถ้ำเพื่อซ่อนตัว ในขณะที่บางคนทิ้งผู้ใต้บังคับบัญชาและหนีไปคนเดียว นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ใช้ประโยชน์จากความสับสนวุ่นวายเพื่อรวบรวมสัตว์ร้ายที่น่ากลัวและไม่สบายใจเหล่านั้นและกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกมัน สัตว์กิเลนตัวนี้ยังเป็นราชาของพื้นที่นี้ด้วยมันเคยเป็นภูเขาของหูจีจิวเขาตามไปด้วยเพราะหูจีจิวมาที่นี่เพื่อค้นหายารักษาโรค หูจีจิวกำลังติดตามซาโอยางดังนั้นมันจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากซ่อนตัวอยู่ในดินแดนห่างไกลจากถิ่นทุรกันดารและรวบรวมกลุ่มลูกน้องเพื่อยึดครองดินแดนขนาดใหญ่ มันเป็นเพียงเพราะมันไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นเวลานาน สัตว์ร้ายที่ชาญฉลาดบางตัวไม่รู้จักมันจริงๆดังนั้น แม้ว่าอาณาเขตของมันจะใหญ่แต่ก็มีลูกน้องที่มีความสามารถน้อยมาก ในวันนี้สัตว์ร้ายกิเลนเงยหัวขึ้นและเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นดาบฟ้ากระจ่าง มันเคยเห็นดาบนี้มาก่อนมันเป็นดาบของปรมาจารย์ของมันมันเคยเห็นลี่อยู่อังกิงหลายครั้งในหุบเขาในถิ่นทุรกันดารในสายตาของสัตว์ร้ายกิลินลี่อยู่อังกิงผู้ซึ่งสามารถปราบหูจีจิวและทำให้เธอหมดหนทางได้นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง ตราบใดที่เขาเคลื่อนไหวอันตรายจะกลายเป็นโอกาสดังนั้นสัตว์ร้ายกิเลนตัวนี้จึงแตกต่างจากราชาสัตว์ร้ายตัวอื่นๆมันเริ่มรับสมัครลูกน้องเพื่อปกป้องพวกมัน และจำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่สัตว์ร้ายกำลังตื่นตระหนกสัตว์ร้ายกิลินก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อรวบรวมลูกน้องจำนวนนับไม่ถ้วนเมื่อลี่อยู่อังกิงกลายเป็นหมาเดียวเซนจะไม่มีอันตรายใดๆในถิ่นทุรกันดาร สัตว์กิเลนได้รับสิ่งที่ต้องการแล้วด้วยการสนับสนุนของสัตว์ร้ายนับไม่ถ้วนพลังของมันก็แข็งแกร่งขึ้นมันคิดด้วยซ้ำว่าคงไม่นานก่อนที่มันจะรวบรวมดินแดนรกร้างว่างเปล่าทั้งหมดได้ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะมันรู้จักดาบฟ้าใสและหลี่หยวนชิง สัตว์ร้ายแห่งกิเลนรู้สึกว่าถ้ามันมีโอกาสมันจะต้องบอกเจ้านายของมันเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนเจ้าของดาบฟ้าใสนั้นทรงพลังเกินไป มีพลังมากจนทำให้ผู้คนบูชามันได้มันน่ากลัวเกินไป ใบหน้าที่หล่อเหลาของลี่ยูอังกิงเป็นประกายต่อหน้าต่อตาของสัตว์ร้ายกิลินกิเลนกลัวจนตัวสั่น ลี่ยูอังกิงซึ่งอยู่ห่างออกไปในหุบเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในหุบเขาวิวเดอร์เนสวันเล่เขาอารมณ์ดีเป็นพิเศษในขณะนี้วิชาดาบฟ้าใสของเขาถึงระดับปรมาจารย์แล้วและเทคนิค Sand Escape ของเขาก็ถึงระดับความชำนาญแล้ว แม้แต่ Saint Extermination Stone ซึ่งถึงระดับความชำนาญก็กลายเป็นไพ่ตายของเขา นอกจากนี้ยังมีศิลปะการจัดการระดับ 5 เขาสามารถขัดเกลาเมล็ดพันธุ์อสูรภายในอีกเมล็ดหนึ่งและค่อยๆบำรุงเลี้ยงมันก่อนที่จะเลือกคนรับใช้ครั้งนี้เขายังต้องใช้เวลาอีกสักระยะ แม้ว่าฉันจะเป็น Martial Saint แล้วแต่ Blood Flame Sect ได้สร้าง Martial God Paragon แล้วใครจะรู้ว่ายังมี Martial Saint ที่ซ่อนตัวอยู่ในอาณาจักรทางตอนเหนือหรือไม่ จะดีกว่าที่จะระมัดระวังเมื่อฉันอยู่ยงคงกระพันจริงๆฉันสามารถออกจากหุบเขานี้ได้ลี่อยู่อังกิงคำนวณในใจของเขา เขาเป็นคนที่กลัวความตายและระมัดระวังตัวมากเกินไปเขาจะไม่มีวันออกจากภูเขาเว้นแต่เขาจะแข็งแกร่งอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามด้วยระบบการลงชื่อเข้าใช้100 เท่า ความก้าวหน้าของเขาควรจะรวดเร็วมากนอกจากนี้ยังมีซากปรักหักพังโบราณในหุบเขาแห่งนี้เขาต้องศึกษาอย่างระมัดระวังเขาต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ10,000 ปีที่แล้ว เขาต้องการทราบว่าเหตุใดจึงไม่มีผู้ทรงอำนาจแม้แต่คนเดียวที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังตั้งแต่สมัยโบราณสิ่งที่เหลืออยู่คือตำนานปรัมปราที่ไม่มีใครรู้ว่าจริงหรือเท็จ บทที่ 27 นิกายวินทันเดอร์ องค์หญิงซาโอยางมาถึงไข่ยวนเคาน์ตี้และพบสำนักงานใหญ่ของวินทันเดอร์เซกอย่างรวดเร็ว เป็นเทือกเขาที่ครอบครองพื้นที่กว่า 500 กิโลเมตร และนิกายวินทันเดอร์เซกอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลา 200 ปี ยาวนานกว่าการก่อตั้งอาณาจักรทางเหนือเสียอีกสามัญชนของไข่ยวนเคาน์ตี้รู้จักวินทันเดอร์เซกเท่านั้นแต่ไม่รู้จักนอร์เทิร์นคิงดอม ย้อนกลับไปในตอนนั้นจักรพรรดิผู้สถาปนาอาณาจักรทางตอนเหนือ ปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครั้งหนึ่งเคยมาโจมตีนิกายวินทันเดอร์เซกในท้ายที่สุดวินทันเดอร์เซกแสดงความจงรักภักดีต่ออาณาจักรทางเหนือและจำกัดขอบเขตกิจกรรมของพวกเขาให้แคบลงจากนั้นวินทันเดอร์เซกก็อยู่รอดได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จากไปนิกายวินทันเดอร์เซกก็เริ่มขยายอิทธิพลอย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่เพียงแต่ครอบครองเขตไคหยวนเท่านั้น แต่พวกเขายังครอบครองอีก6หรือ7มณฑลใกล้เคียงอีกด้วยสามัญชนที่นี่เกือบจะลืมไปแล้วว่านี่คือดินแดนของอาณาจักรทางเหนือ ไม่ใช่ดินแดนของวินทันเดอร์เซก หลังจากที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอยืนยันสำนักงานใหญ่ของวินทันเดอร์เซกแล้วองค์หญิงซาโอยางก็แสดงท่าทีว่าจะพุ่งเข้าใส่ทันที เธอสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอคอยจับตาดูใครก็ตามที่เล็ดลอดผ่านตาข่ายเช่นเดียวกับที่เธอพาหูจีจิวขึ้นไปบนภูเขา พี่ใหญ่ของเธอเคยบอกว่าเธอทานยามากเกินไปแม้ว่าความก้าวหน้าของเธอจะรวดเร็วแต่ความแข็งแกร่งของเธอก็ไม่แน่นอนและเธอต้องการการต่อสู้ที่แท้จริงดังนั้นเธอจึงวางแผนที่จะฆ่าทางเข้าสำนักงานใหญ่ของวินทันเดอร์เซกแม้ว่าเธอจะมีความแข็งแกร่งเพียงนักสู้ระดับ7ก็ตาม เธอต้องก้าวต่อไปอย่างไม่ลังเลข้าคือองค์หญิงเจ้าหยางฉันมาพบ Sect Master ของคุณฉันมี2สิ่งที่จะประกาศอย่างแรกคือกำจัดกองกำลัง800หน่วยของคุณและอย่างที่2คือลดกองบัญชาการของคุณให้เหลือรัศมี100ไมล์นี่คือบรรทัดล่างสุดที่อาณาจักรทางเหนือมอบให้คุณอิทธิพลของคุณต้องไม่เกิน100ไมล์นี้ องค์หญิงซาโอยางมองไปที่ผู้นำนิกายวินทันเดอร์เซกเขาเป็นชายวัยกลางคนระดับ9เมื่อเขาได้ยินคำพูดของเธอ เส้นเลือดบนหน้าผากของเขาก็พุ่งออกมาและใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธ นิกายวินทันเดอร์เซกมีอำนาจมา200ปีแล้วอาณาจักรทางเหนือของคุณมีอำนาจเพียง100ปีหมาเตียวเซนก่อนหน้านั้นไม่อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามข้อตกลงที่เราทำไว้ในตอนนั้นราชวงศ์แห่งอาณาจักรเหนือยื่นมือออกไปไกลเกินไปเจ้าจะได้รับผลกรรมหัวหน้านิกายของวินทันเดอร์เซกไม่สุภาพกับองค์หญิงซาโอยางนักสู้ระดับ7เท่านั้นที่กล้าสั่งเขาไปทั่วก่อนหน้านั้นวินทันเดอร์เซกก็มีหมาเตียวเซนอย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลพิเศษเขาจึงอยู่อย่างสันโดษในเวลานั้นดังนั้นเมื่อผู้ก่อตั้งหมาเตียวเซน of the Northern Kingdom มาถึงพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับข้อจำกัดบางอย่าง อย่างไรก็ตามผู้ก่อตั้งหมาเตียวเซนของอาณาจักรทางเหนือไม่ได้อยู่ใกล้ๆแล้วและหมาเตียวเซนของพวกเขาก็ออกมาจากความสันโดษเมื่อ10 ปีก่อน แม้ว่าจะมีหมาเตียวเซนยืนอยู่ข้างหลังเจ้าหญิงซาโอยางรากฐานของวินทันเดอร์เซกเป็นเวลา200 ปีไม่ใช่สิ่งที่มีเพียงหมาเตียวเซนจากอาณาจักรทางเหนือเท่านั้นที่สามารถตัดสินความเป็นและความตายได้ เธอต้องการให้พวกเขาถอนนิกายสาขาและลดขนาดสำนักงานใหญ่ลงเหลือ100 ไมล์ในอดีตแม้แต่หมาเตียวเซนของนอร์เทิร์นคิงดอมยังไม่กล้าพูดแบบนี้เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรทางเหนือคนนี้ค่อนข้างกล้าหาญ ไม่ใช่เพียงเพราะเธอมีหมาเตียวเซนอยู่ข้างหลังเธอเหรอบนพื้นผิวบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในวินทันเดอร์เซกอยู่ที่จุดสูงสุดของเกรด9เท่านั้นอย่างไรก็ตามพวกเขามีหมาเตียวเซนมากกว่า1คนพวกเขาเพียงแค่ปกปิดความแข็งแกร่งของพวกเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาถึงเวลาที่พวกเขาจะแสดงมันในวันนี้และทำให้ทุกคนตกใจ เขาต้องการที่จะให้นักศิลปะการต่อสู้ทุกคนในโลกรู้ว่าอาณาจักรทางเหนือยังคงเป็นสถานที่ที่ความแข็งแกร่งนั้นครองอำนาจสูงสุดอาณาจักรทางเหนือไม่มีสิทธิ์ควบคุมวินทันเดอร์เซกถ้าพวกเขากล้าที่จะวิจารณ์พวกเขาก็ไม่คิดจะทำลายอาณาจักรทางเหนือล่วงหน้า ถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าคุณไม่เห็นด้วยดีมากฉันสามารถใช้พวกคุณฝึกฝนได้ องค์หญิงเจ้าหยางไม่เกรงกลัวเนื้องอกร้ายที่เรียกว่าวินทันเดอร์เซกได้คุกคามความปลอดภัยของอาณาจักรทางเหนือแล้วหากพวกเขายังคงเพิกเฉยต่อไปไม่นานนักพื้นที่ที่ถูกกองกำลังของวินทันเดอร์เซกแทรกซึมจะกลายเป็นระบอบการปกครองและประเทศอื่น พวกเขาไม่มีทางออกหากพวกเขายังคงถอยกลับประเทศนี้คงจะไม่มั่นคงมากกว่านี้องค์หญิงซาโอยางหยิบดาบยาวออกมาเธอฝึกฝนเทคนิค Black Phoenix Spirit ซึ่งเป็นเทคนิคลึกลับที่พี่ชายของเธอมอบให้เธอเมื่อเธอไปถึงระดับปรมาจารย์เธอจะสามารถก้าวเข้าสู่อาณาจักรหมาเตียวเซนได้ เทคนิคดาบฟีนิกซ์ทมิฬมุ่งเน้นไปที่การต่อสู้จริงมีนักศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงไม่มากนักในอาณาจักรทางเหนือและส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่สำคัญของราชสำนักมีไม่กี่คนที่สามารถต่อสู้จนตัวตายได้ดังนั้นองค์หญิงซาโอยางจึงชื่นชอบนิกายวินทันเดอร์เซก หวดดีคุณไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลกเนื่องจากจักรพรรดิแห่งอาณาจักรเหนือหยาบคายมากการฆ่าเจ้าหญิงของเขาจึงไม่ใช่เรื่องมากเกินไปเดิมทีวินทันเดอร์เซกวางแผนที่จะหลบซ่อนตัวเป็นเวลา 2-3 ปีจากนั้นทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยช่วยเหลือใครบางคนที่จะมาแทนที่อาณาจักรทางเหนือเชื่อฟังพวกเขาในฐานะนิกายออร์ธอดอก อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่คาดคิดว่าองค์หญิงเจ้าหยางจะมาเคาะประตูบ้านซึ่งหมายความว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวและสะสมกำลังต่อไปพวกเขาแอบสะสมความแข็งแกร่งมานานกว่า200 ปีครั้งนี้พวกเขาต้องทำให้ทุกคนตกใจเขาต้องการเปลี่ยนแปลงอาณาจักรทางเหนือได้รับการตรวจสอบแล้ว ดังนั้นในช่วงเวลาต่อมามัคคนายกจากนิกายวินทันเดอร์เซกได้ทำการเคลื่อนไหวของเขามันง่ายเหมือนการพลิกฝ่ามือเพื่อให้ยอดนักสู้ระดับ8จัดการกับองค์หญิงเจ้าหยาง แม้ว่าองค์หญิงซาโอยางจะมีหมาเตียวเซนอยู่เคียงข้างเธอแต่ผู้พิทักษ์ของวินทันเดอร์เซกก็ไม่ใช่คนที่น่าล้อเล่นเขาได้กลายเป็นหมาเตียวเซนเมื่อนานมาแล้วและนี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะหยุดหูจีจิว เนื่องจากราชวงศ์ของอาณาจักรทางเหนือประเมินตัวเองสูงเกินไปนิกายวินทันเดอร์เซก ของพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องสะสมพลังและรักษาสถานะที่ต่ำต้อยอีกต่อไป สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือฆ่าองค์หญิงเจ้าหยางตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากเมื่อต้องเผชิญหน้ากับยอดนักสู้ระดับ8มันดีมากจนเธอรู้สึกหายใจไม่ออกเทคนิค Black Phoenix Spirit ที่เธอภูมิใจมาตลอดไม่สามารถนำมาใช้ได้ในขณะนี้ราวกับว่าร่างกายของเธอถูกกักขังไว้การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เจ้าหญิงซาโอยังรู้สึกกดดันอย่างมากเธอใช้กำลังเกือบหมดและไม่กล้าที่จะวอกแวกถ้าเธอประมาทแม้แต่นิดเดียวเธอคงถูกฆ่าตายหูจีจิวที่สวมผ้าคลุมหน้าหัวเราะเยาะหมาเตียวเซนมนุษย์กล้าดีอย่างไรที่หยิ่งผยองขนาดนี้มีหมาเตียวเซนหลายประเภทด้วยโอเคแม้ว่าเธอจะยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะท้าทายเธอแม้ว่าเธอจะไร้อำนาจต่อลี่อยู่อังกิงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหมาเตียวเซนคนใดจะกล้าหยิ่งผยองต่อหน้าเธอ ดังนั้นหูจีจิวจึงไม่ได้ใช้อาวุธใดๆเธอเพียงแค่โบกมือของเธอและกรงเล็บที่แหลมคมฟาดไปทั่วท้องฟ้านำมาซึ่งความกระจ่างใสและเสียงหวีดหวิวขณะที่มันตกลงมาดวงตาของผู้พิทักษ์ที่เย่อหยิ่งในตอนแรกเต็มไปด้วยความกลัวในขณะที่เขาหันหลังหนีคู่ต่อสู้น่ากลัวเกินไปพึ่มหูจีจิวตะคอกอย่างเย็นชาวินทันเดอร์เซกมีความสามารถมากเพียงนี้แต่พวกเขาก็ยังกล้าที่จะโจมตีซาโอยางพวกเขาเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่จริงๆพวกเขาไม่สามารถรับมือเธอได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวหูจีจิวหันกลับมาและดูการต่อสู้ระหว่างองค์หญิงซาโอยังและยอดนักศิลปะการต่อสู้ระดับ8หลังจากไล่ผู้พิทักษ์ออกไปเจ้าหญิงยังทรงพระเยาว์มันยากเย็นแสนเข็ญอย่างยิ่งที่จะจัดการกับยอดนักสู้ระดับ8ผู้นี้ไม่ว่าในกรณีใดเธอเพียงต้องการปกป้องเธอเท่านั้นจนกระทั่งเธอตกอยู่ในอันตรายหูจีจิวไม่มีความตั้งใจที่จะโจมตี1กระบวนท่า2กระบวนท่า3กระบวนท่าหลังจาก3กระบวนท่านี้องค์หญิงเจ้าหยางรู้สึกเหมือนถูกดูดพลังไปจนหมดเธอถึงขีดจำกัดแล้วดูเหมือนว่าเธอจะล้มลงกับพื้นในไม่ช้าคู่ต่อสู้ของเธอแข็งแกร่งเกินไปเธอสู้เขาไม่ได้จริงๆวันนี้เธอจะต้องตายที่นี่หรือไม่เธอประมาทเกินไปองค์หญิงเจ้าหยางรู้สึกสิ้นหวังลี่อยู่อังกิงซึ่งอยู่ห่างไกลในวิวเดอร์เนสวันเล่ไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อเขาได้ยินจากแวงหุ่นว่าจุดแรกของเจ้าหญิงซาโอยางคือไข่ยวนเขาตี้เขาออกจากหุบเขาในคืนนั้นเท่านั้น คนอื่นอาจไม่รู้แต่เขารู้ว่าวินทันเดอร์เซกไม่ง่ายอย่างที่คิด บทที่ 28 ไพ่เด็ดของนิกายวินทันเดอร์วินทันเดอร์เซกครอบครองไข่ยวนเคาน์ตี้เป็นเวลา 200 ปีมันเร็วกว่าอาณาจักรทางเหนือเสียด้วยซ้ำนอกจากนี้ Sect Master ของพวกเขาควรมีความแข็งแกร่งของหมาเตียวเซนเมื่อหลายปีก่อนอย่างไรก็ตามเขาได้ยอมจำนนต่อผู้ก่อตั้งหมาเตียวเซนของอาณาจักรทางเหนือ ถ้าพวกเขามีทรัพยากรพวกเขาสามารถเลี้ยงดูหมาเตียวเซนได้มากกว่า1คนใน 200 ปีนี้ ยิ่งกว่านั้นวินทันเดอร์เซกมีความยืดหยุ่นและแม้แต่ผลักบลัดเฟลมเซกออกไปพวกเขาซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังและมีอำนาจที่จะกวาดล้างอาณาจักรทางเหนือทั้งหมดลี่อยู่อังกิงไม่เชื่อว่าพวกเขามีหมาเตียวเซนเพียงคนเดียว เป็นความจริงที่การใช้นักศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงหลายคนเป็นคู่ซ้อมสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วแต่มันอันตรายกว่านั้น ลี่อยู่อังกิงผู้ระมัดระวังตัดสินใจติดตามซาโอยางอย่างลับๆและตรวจสอบความแข็งแกร่งของนักศิลปะการต่อสู้ด้านนอกไม่ว่าเขาจะจำเป็นต้องออกจากหุบเขารกร้างหรือไม่ก็ตาม เพราะเขายังเป็นหมาเตียวเซนในตอนนี้เขายังมีไพ่ตายอีกมากมายอย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นซาโอยังถูกกดขี่โดยนักศิลปะการต่อสู้ระดับ8คนนั้นลี่อยู่อังกิงสามารถบอกได้ในทันทีว่ามีปัญหาเทคนิคและฟีนิกซ์สปิริตนั้นแข็งแกร่งมากในความเป็นจริงความสามารถของซาโอยังนั้นเหนือกว่าระดับเดียวกันอย่างไรก็ตามเธอไม่มีประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริงเพียงพอซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอถูกระงับตั้งแต่เริ่มต้น แทงเขา7นิ้วใต้รักแร้แล้วตอบโต้เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นในหูของเจ้าหญิงซาโอยางสิ่งนี้ทำให้เธอมีความสุขมากนี่คือเสียงของพี่ชายคนโตของเธอแต่เธอไม่พบช่องโหว่ใต้รักแร้ของคู่ต่อสู้ อย่างไรก็ตามความไว้วางใจนี้ทำให้องค์หญิงเจ้าหยางไม่ลังเลเลยทันใดนั้นเธอก็แทงที่รักแร้ของคู่ต่อสู้ด้วยเสียงที่เสียดแทงคนที่กดซาโอยาง ล้มลงกับพื้นพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาจากหน้าอกของเขาเขาตายในการโจมตีครั้งเดียวซาโอยางทั้งประหลาดใจและดีใจความสุขมากมายเต็มไปทั่วร่างกายของเธอเธอต้องการมองหาพี่ชายของเธอในบริเวณใกล้เคียงแต่เธอมองไม่เห็นลี่อยู่อังกิงเลยราวกับว่าเขาไม่เคยปรากฏตัว เธอและหูจีจิวไม่มีคู่ต่อสู้อีกต่อไปดังนั้นพวกเขาจึงพุ่งตรงไปที่ Sect Master ของวินทันเดอร์ Sect อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะไปถึงยอดเขาพวกเขาเห็นพายุสีดำพัดมาอย่างกระทันหัน ในสถานที่นั้นมีสามัญชนนับไม่ถ้วนที่ออร่าหายไปแล้วศพของพวกเขาเหี่ยวเฉาจนไม่เห็นเลือดแม้แต่หยดเดียวมีแม้กระทั่งร่องรอยของการถูกฟ้าผ่าบนร่างกายบางส่วนของพวกเขานี่คือศิลปะวายุทันเดอร์ที่ยิ่งใหญ่ของนิกายวายุทันเดอร์มันเป็นเทคนิคชั่วร้ายที่สามารถใช้สิ่งมีชีวิตเพื่อยกระดับอาณาจักรของตนไปสู่หมาเตียวเซน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาวินทันเดอร์ Sect ได้ใช้เทคนิคนี้ในการเลี้ยงดูหมาเตียวเซน5คนอย่างลับๆเพื่อเตรียมพร้อมที่จะโค่นล้มอาณาจักรทางเหนืออย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะปล่อยหมาเตียวเซนเหล่านี้ซาโอยางก็มาเคาะประตูแล้วในความเป็นจริงอาณาจักรทางเหนือได้สังเกตเห็นแล้วว่ามีคนจำนวนมากเกินไปที่หายไปรอบๆนิกายวายุทันเดอร์นอกจากนี้อิทธิพลของพวกเขายังขยายตัวเร็วเกินไปและคุกคามการปกครองของอาณาจักรทางเหนือแล้ว วินทันเดอร์เซกเก็บรายละเอียดไว้บนพื้นผิวองค์หญิงซาโอยางไม่คาดคิดว่าจะมีหมาเตียวเซนมากมายในนิกายนี้ เมื่อหมาเตียวเซนคนแรกรีบออกไปองค์หญิงซาโอยางก็ไม่ได้หงุดหงิดเพราะเธอมีหูจีจิว อย่างไรก็ตามองค์หญิงซาโอยางรู้สึกไม่สบายใจเมื่อหมาเตียวเซนที่3รีบออกไปเธอจับดาบแน่นขึ้นและรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อจำได้ว่าพี่ชายของเธอยังอยู่อย่างไรก็ตามเธอยังคงรักษาความสงบไว้ อย่างไรก็ตามเมื่อหมาเตียวเซนคนที่5รีบออกไปการแสดงออกของ Princess ซาโอยางก็น่าเกลียด หัวใจของเธอกำลังปั่นป่วนวินทันเดอร์เซกมีหมาเตียวเซนตั้งแต่เมื่อไหร่ความแข็งแกร่งที่ทรงพลังดังกล่าวซ่อนอยู่ในไข่ยวนเคาน์ตี้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดบนพื้นผิวเป็นเพียงผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงสุดระดับ9เท่านั้นพวกเขาถูกซ่อนไว้อย่างดีจริงดีจริงถ้าครั้งนี้เธอไม่รีบเข้าไปในรังของพวกมัน หลังจากช่วงเวลาหนึ่ง Sect Master of the Wind Thunder Sect จะนำหมาเตียวเซนทั้ง5และรีบไปที่เมืองจักรวรรดิองค์หญิงซาโอยางไม่กล้าจินตนาการถึงฉากในตอนนั้น อาณาจักรทางเหนือเต็มไปด้วยช่องโหว่อย่างแท้จริงและสามารถล้มคว่ำได้ทุกเมื่อนี้เมื่อคิดถึงสิ่งนี้องค์หญิงเจ้าหยางก็รู้สึกหวาดกลัว หูจีจิวรีบวิ่งไปข้างหน้าเธอแข็งแกร่งมากเธอเผชิญหน้ากับหมาเตียวเซนทั้ง5ของวินทันเดอร์เซกตามลำพังในขณะที่ผู้นำของวินทันเดอร์เซกและมัคคนายกหลายคนล้อมรอบองค์หญิงซาโอยางพวกเขาทั้งหมดอยู่ที่จุดสูงสุดของเกรด9ไม่ว่าหูจีจิวจะแข็งแกร่งแค่ไหนเธอก็จะไม่มีโอกาสปกป้ององค์หญิงซาโอยางเมื่อเผชิญหน้ากับหมาเตียวเซนทั้ง5ดูเหมือนจะมีทางออกทางเดียวสำหรับองค์หญิงเจ้าหยางซึ่งกำลังจัดการกับยอดนักสู้ระดับ9 2 3 คนและนั่นคือการตายอย่างไรก็ตามหมาเตียวเซนที่แข็งแกร่งที่สุดของวินทันเดอร์เซกคือ Sect Master ซึ่งดูเหมือนจะอยู่ในวัย30แต่มีอายุยืนยาวถึง200ปี เขามองลงไปที่ซาโอยางและหูจีจิวด้วยรอยยิ้มที่เย้ยหยัน หากเขาไม่ปลีกวิเวกในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเมื่อ100 ปีก่อนพวกเขาคงไม่สร้างเงื่อนไขเหล่านั้นกับผู้ก่อตั้งหมาเตียวเซนของอาณาจักรทางเหนือน้อยกว่ามากกับอาณาจักรทางเหนือในภายหลัง ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะทำลายอาณาจักรทางเหนือโดยตรงจากนั้นสนับสนุนผู้นำนิกายวินทันเดอร์เซกเพื่อขึ้นสู่บัลลังก์เขาจะเปิดดินแดนใหม่โดยตรงและเปลี่ยนอาณาจักรทางเหนือทั้งหมดให้เป็นอาณาเขตของวินทันเดอร์เซกในขณะที่คนธรรมดาเหล่านั้นจะกลายเป็นสารอาหารสำหรับวินทันเดอร์เกรทอาร์ตซึ่งเป็นการหล่อเลี้ยงเซนต์มาเตียวให้กับวินทันเดอร์เซก เด็กโง่คุณประเมินตัวเองสูงเกินไปเจ้าสองคนควรทำให้การบ่มเพาะของเจ้าพิการและเป็นที่นอนอุ่นของข้า Sect Master of the Wind Thunder Sect มองดูเจ้าหญิงซาโอยางและหูจีจิวอย่างละโมบทั้งสองคนมีความงามที่น่าทึ่งคนหนึ่งบริสุทธิ์และสูงส่งในขณะที่อีกคนมีเสน่ห์และน่าหลงใหลเนื่องจากโลกทั้งโลกจะเป็นของวินทันเดอร์เซกในอนาคต ดังนั้นสาวงามเหล่านี้จะคอยรับใช้เขาโดยธรรมชาติหูจีจิวโกรธมากมนุษย์อนาถคนนี้ไร้ยางอายยิ่งนักให้ตายสิให้ตายเถอะพันครั้งดังนั้นหูจีจิวจึงตบออกไปเหมือนสายฟ้าและโจมตีอย่างดุเดือดเธอต้องการฆ่าไอ้สารเลวพวกนี้ให้หมดวายุสายฟ้าหลังจากการตบของหูจีจิวเธอรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าหมาเตียวเซนที่ถูกโจมตีโดยเธอไม่ได้ตายอย่างสมบูรณ์กลับมีแนวป้องกันที่ก่อตัวขึ้นจากสายฟ้า เขาทำให้การโจมตีของเธอเป็นกลางไม่ว่าการโจมตีจะทรงพลังเพียงใดก็ดูเหมือนจะไร้พลังต่อพลังแห่งสายฟ้าหูจีจิวโดนตอกตะปูในครั้งนี้5หมาเตียวเซนและวินทันเดอร์อาเร่ของวินทันเดอร์เซก นอกจากนี้ยังมี Sect Master ที่ทรงพลังยิ่งกว่าของวินทันเดอร์เซกที่นั่น ดูเหมือนว่าวินทันเดอร์เซกไม่เพียงแต่จะปล่อยให้เธอและซาโอยางอยู่ในสำนักงานใหญ่ของวินทันเดอร์เซกเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้ฝึกยุทธ 1,000 คนของนอร์เทิร์นคิงดอมที่พวกเขานำมาด้วยฟรีโนเอล CM ทางตันเมื่อหูจีจิวรู้สึกสิ้นหวังในที่สุดร่างของลี่ยูอังกิงก็ปรากฏขึ้นก่อนที่พวกเขาจะได้เห็นว่าหลี่หยวนชิงกำลังทำอะไรอยู่นักศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงสุดระดับ9เพียงไม่กี่คนที่อยู่รายล้อมเจ้าหยางก็ถูกส่งตัวออกไปเมื่อถึงพื้นพวกเขาก็ตายไปแล้ว หนึ่งย้ายอันที่จริงมันไม่ใช่การเคลื่อนไหวแม้แต่ครั้งเดียวซาโอยางไม่เห็นด้วยซ้ำว่าพี่ชายใหญ่ของเธอโจมตีอย่างไร และพวกเขาทั้งหมดก็เสียชีวิต พี่ชาย ในขณะนี้องค์หญิงซาโอยางผู้ซึ่งรู้สึกเหมือนเพิ่งรอดพ้นจากความตาย มองไปที่ลี่อยู่อังกิงด้วยดวงตาที่แดงก่ำนี่เป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดที่เธอเคยเจอตั้งแต่เกิดมาเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยนึกฝันมาก่อน6หมาเตียวเซนในครั้งเดียวนิกายวินทันเดอร์เซกนี้ไม่สนใจเรื่องคุณธรรมในการต่อสู้พวกเขาซ่อนมันไว้ลึกเกินไป ยืนข้างหลังฉันใครก็ตามที่กล้าทำให้ซาโอยางอับอายจะต้องตายลี่อยู่อังกิงจ้องมองอย่างเย็นชาที่ Sect Master ของวินทันเดอร์เซกซึ่งมองลงมาที่เขาจากด้านบน บทที่ 29 ผู้ทรงอำนาจที่ซ่อนอยู่ เมื่อลี่อยู่อังกิงซึ่งเป็นหมาเตียวเซนปรากฏตัวขึ้น Sect Master of the Wind Thunder Sect มีสีหน้าเคร่งขรึมบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาลงสนามเป็นการส่วนตัว เขาไม่รู้ว่าคนที่อยู่ตรงข้ามเขาเป็นใคร แต่เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามที่สามารถเข้าใกล้พวกเขาอย่างเงียบๆและเอาชนะนักสู้ระดับ9สูงสุดไม่กี่คนในเวลาน้อยกว่าหนึ่งกระบวนท่าเขารู้ว่าเขาอาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำ สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือองค์หญิงเจ้าหยางเรียกเขาว่าพี่ใหญ่ พี่ชายคนโตของเจ้าหญิง และหมาเตียวเซน เป็นไปได้ไหมว่าอาณาจักรทางเหนือมีหมาเตียวเซนซ่อนอยู่ในความมืด อาณาจักรทางเหนือไม่ได้สนใจเกี่ยวกับคุณธรรมของการต่อสู้เช่นกันพวกเขาซ่อนผู้เชี่ยวชาญอย่างนั้นหรือ Sect Master of the Wind Thunder Sect สาปแช่งในใจของเขาอย่างเงียบๆอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะทันได้โต้ตอบเขาตระหนักว่าร่างกายของเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไปราวกับว่าร่างกายของเขาถูกอะไรบางอย่างกักขังไว้และเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย Wind Thunder Sect Master หน้าซีดด้วยความหวาดกลัวเมื่อความหวาดกลัวเต็มไปทั่วร่างกายของเขาก่อนที่เขาจะคิดหาทางหนีเขาก็เห็นแสงสีขาวแอร์วบหนึ่ง ดาบฟ้าใสของลี่อยู่อังกิงโจมตี แสงดาบของดาบฟ้าใสเป็นเหมือนดวงดาวที่พร่างพราวที่สุดเมื่อมันฟันลงมาจากด้านบนความเร็วของมันเร็วมากจนไม่มีใครสามารถโต้ตอบได้รวมถึงนักบุญนักสู้ทั้งห้าที่อยู่รายล้อมหูจิวจิว ความก้าวหน้าของพวกเขาไปสู่หมาเตียวเซนเกิดจาก Wind Thunder Great Art พวกเขาอ่อนแอกว่าหมาเตียวเซนทั่วไปอยู่แล้วภายใต้ดาบฟ้าใสของลี่อยู่อังกิงพวกเขาเป็นเหมือนไม้ผุที่ไม่สามารถต่อสู้ได้เลย ในพริบตาราวกับว่าที่ซ่อนของ Wind Thunder Sect ถูกฟ้าผ่าภูเขาทั้งลูกแอร์ตกออกเป็นสองส่วนและลำแสงดาบที่พุ่งทะยานนั้นสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลนับพันไมล์ ในเมืองอิมพีเรียลหลี่ฮวนจุนตกใจมากจนเกือบตกจากบัลลังก์เขาพยายามทำให้ตัวเองมั่นคงหลังจากคว้าบัลลังก์ไว้แน่นอย่างไรก็ตามเขากำลังตื่นตระหนกอยู่ข้างในเหตุใดจึงมีความโกลาหลครั้งใหญ่ในอาณาจักรทางตอนเหนือ สิ่งนี้จะทำให้อาณาจักรทางตอนเหนือไม่มั่นคงเร็วเข้าหาคนมาสอบสวนเกิดอะไรขึ้นทิศทางนั้นน่าจะเป็นเมืองไคหอยวน ลี่หวนจุนรีบออกกฤษฎีกาเพื่อตรวจสอบ Wind Thunder Sect อยู่ในไข่ยวนเคาน์ตี้นิกาย Wind Thunder Sect ที่เขาไม่เคยกล้าที่จะเคลื่อนไหวคราวนี้ซาโอยางพุ่งไปข้างหน้าเขาสงสัยว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร นักศิลปะการต่อสู้ของอาณาจักรเหนือที่ล้อมรอบถ้ำของ Wind Thunder Sect ยืนขึ้นและเงยหน้าขึ้นมองดาบที่น่าทึ่งกระบี่ฟ้าใสเปล่งประกายด้วยพลังแห่งสวรรค์การโจมตีด้วยดาบนั้นได้เปิดสำนักงานใหญ่ของ Wind Thunder Sect แยกออกเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดยิ่งกว่านั้นหมาเตียวเซนทั้งห้าที่อยู่รายล้อมหูจีจิวก็ถูกทำลายด้วยการโจมตีด้วยดาบได้รับการตรวจสอบแล้ว Sect Master of the Wind Thunder Sect เป็นเหมือนตุ๊กตากระดาษในขณะนี้แม้ว่าใบหน้าของเขาจะเต็มไปด้วยความตกใจแต่ร่างกายของเขาก็ไม่สามารถขยับได้ความกลัวในใจของเขาทำให้เขารู้สึกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเขา ไปฆ่ามันประโยคสุดท้ายของลี่ยูอังกิงถูกตะโกนใส่ซาโอยางเนื่องจากซาโอยางได้ฆ่าทางเข้าสำนักงานใหญ่ของ Wind Thunder Sect เขาจึงมอบหัวหน้าของ Wind Thunder Sect Master ให้กับซาโอยางเธอต้องโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นซาโอยางมองไปที่พี่ชายของเธอเธอไม่ได้กลัวเธอแค่เชื่อมั่นในตัวเขาอย่างไม่สิ้นสุด เธอพุ่งไปข้างหน้าและแทงดาบของเธอไปที่ Sect Master ของ Wind Thunder Sect เมื่อถึงจุดนี้ปัญหาใหญ่ของอาณาจักรทางเหนือนิกายวายุทันเดอร์ได้ถูกขจัดออกไปในที่สุด Wind Thunder Sect Master ตายอย่างง่ายดายภายใต้ดาบของเจ้าหญิงซาโอยางเมื่อถึงเวลาที่เจ้าหญิงซาโอยางนำหัวหน้า Sect Master ของ Wind Thunder Sect ลงมาจากภูเขาผู้คนที่อยู่รอบนอกก็ส่งเสียงโห่ร้องดังสนั่นนักศิลปะการต่อสู้กระสับกระส่ายหลายคนที่กำลังคิดว่าจะหนีเอาชีวิตรอดหรือไม่ก็ต้องตาแดงก่ำเมื่อเห็นเจ้าหญิงเมื่อพวกเขามองไปที่หูจีจิวดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพนั่นเป็นเพราะว่าดาบทำลายโลกนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่มีวันลืมเพราะนอกจากหูจิวจิวพวกเขาเดาไม่ออกว่าใครเป็นใคร แต่เมื่อเผชิญกับการจ้องมองที่เคารพนั้นหูจีจิวส่ายหัวด้วยความโกรธเป็นครั้งแรกบรรยากาศเริ่มแปลกไปเล็กน้อยในไม่ช้าองค์หญิงเจ้าหยางก็แสดงว่าการโจมตีด้วยดาบเมื่อกี้มาจากคนอื่น มันเป็นหมาเตียวเซนและเขาแข็งแกร่งขึ้นแต่ซาโอยางปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติม การโจมตีด้วยดาบของลี่ยูอังกิงนั้นทำให้แผ่นดินแตกเป็นเสี่ยงๆและทุกคนในอาณาจักรทางเหนือก็ไม่อาจลืมได้นิกาย Wind Thunder Sect ได้ซ่อนหมาเตียวเซน6คนไว้ลึกมากแต่พวกเขาก็ยังพ่ายแพ้ในที่สุด ลี่สังกิงผู้แทงด้วยดาบนั้นกลายเป็นบุคคลลึกลับที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรทางตอนเหนือทั้งหมด เขาเปิดสำนักงานใหญ่ของ Wind Thunder Sect และสังหารหมาเตียวเซน5คนด้วยการโจมตีครั้งเดียวนักศิลปะการต่อสู้ทุกคนในอาณาจักรทางเหนือพูดถึงดาบเล่มนี้มาหลายปีแล้วแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่านั่นคือหลี่หยวนชิงอดีตมกุฎราชกุมาร เดิมทีอาณาจักรทางตอนเหนือยังคงมีคลื่นใต้น้ำอยู่บ้างมหาอำนาจเช่น Blood Flame Sect และ Wind Thunder Sect กำลังรวบรวมกำลังอย่างลับๆพวกเขาต้องการใช้ประโยชน์จากรากฐานที่ไม่มั่นคงของอาณาจักรทางเหนือและแทนที่มันอย่างไรก็ตามดาบของลี่ยูอังกิงได้ปิดปากกลุ่มทั้งหมดที่ต้องการเคลื่อนไหวบางคนกลายเป็นคนต่ำต้อยและแยกย้ายกันไปราวกับว่าพวกเขาหายไปในทันใด พวกเขาไม่กล้าที่จะแสดงใบหน้าของพวกเขาในอาณาจักรทางเหนืออีกต่อไป ในช่วงเวลาต่อมาการเดินทางขององค์หญิงเจ้าหยางเป็นไปอย่างราบรื่นเธอนำนักศิลปะการต่อสู้ 1,000 คนมาด้วยและกวาดล้างอิทธิพลต่างๆของอาณาจักรทางตอนเหนือไม่ว่านางจะไปที่ใดทุกคนจะว่านอนสอนง่ายและเชื่อฟังไม่มีใครกล้าคิดกบฏ ดาบของลี่ยูอังกิงได้ปราบโจรทั้งหมดและทำให้ปีใหม่สงบสุขเป็นพิเศษ ในช่วงปีใหม่หูจีจิวถือโอกาสกลับไปที่หุบเขาหนึ่งครั้งหลังจากแสดงความเคารพต่อลี่ยูอังกิงแล้วเธอก็ขอตัวและกลับไปยังดินแดนห่างไกลจากถิ่นทุรกันดาร นั่นเป็นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Wind Thunder Sect ก่อนหน้านี้มีผลกระทบอย่างมากต่อหูจีจิว ในเวลานั้นเธอทำอะไรไม่ถูกเมื่อต้องเผชิญหน้ากับ5นักบุญการต่อสู้ลี่ยูอังกิงเป็นผู้แก้ปัญหาทั้งหมดด้วยการฟาดดาบเพียงครั้งเดียวซึ่งทำให้เธอรู้สึกโกรธทุกวัน หลังจากกลับมายังดินแดนห่างไกลจากถิ่นทุรกันดารเธอรู้ว่าสัตว์ร้ายกิเลนยังไม่สามารถปราบราชาสัตว์ร้าย 2-3 ตัวในดินแดนห่างไกลจากถิ่นทุรกันดารได้ หูจีจิวนำสัตว์ร้ายกิลินไปด้วยและไปปราบราชาสัตว์ร้ายโดยไม่พูดอะไรสักคำผู้ที่เชื่อฟังอยู่ข้างหลังและผู้ที่ไม่เชื่อฟังจะถูกฆ่าทันทีดูเหมือนว่านี่จะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น นั่นเป็นวิธีที่เธอได้รับศักดิ์ศรีกลับคืนมานั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนที่มีหมัด สัตว์ทั้งหลายในถิ่นทุรกันดารห่างไกลต้องทนทุกข์ทรมานหูจีจิวนำสัตว์ร้ายกิลินกับเธอภายในเวลาไม่กี่วันพวกเขาเอาชนะราชาสัตว์ร้ายเกือบทั้งหมดในพื้นที่และบังคับให้พวกเขายอมจำนนต่อสัตว์ร้ายกิเลน เพราะถ้าพวกเขาไม่ส่งพวกเขาจะตายลี่ยูอังกิงที่เพิ่งกลับมาจาก Wind Thunder Sect ตัดสินใจที่จะอยู่ในวิลเดอร์เนสวันเล่เนื่องจากข้างนอกนั้นอันตรายเกินไป นิกายเล็กๆอย่างนิกาย Wind Thunder Sect อาจดูไม่น่าประทับใจแต่หมาเดียวเซน5หรือ6คนก็ปรากฏตัวขึ้นในทันทีใครจะรู้ว่ามีนักสู้กี่คนที่ซ่อนอยู่ในอาณาจักรทางตอนเหนือคงจะมีคนที่แข็งแกร่งกว่าเขาหากเขาเผลอวิ่งออกไปและถูกใครบางคนหลอกเขาอาจเสียชีวิตได้ ลี่ยูอังกิงผู้ซึ่งระมัดระวังอยู่เสมอตัดสินใจที่จะซ่อนตัวต่อไปและลงชื่อเข้าใช้อย่างลับๆเพื่อสะสมความแข็งแกร่งของเขาเมื่อเขาไร้เทียมทานอย่างแท้จริงในโลกและไม่มีใครสามารถคุกคามเขาได้เขาจะปรากฏตัวใช่มาทำกันเถอะหลังจากที่องค์หญิงซาโอยางกวาดล้างนิกายและอิทธิพลทั้งหมดภายในอาณาจักรทางตอนเหนือและกลับไปที่อิมพีเรียลซิตี้พระองค์ก็เรียกเธอทันที